รถที่เหมาะสำหรับในการทำ camper van นะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย ก็คือรถตู้ในตระกูล Hiace ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่ารถตู้ตระกูล Hiace ทั้งหมดเนี่ยที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม รุ่นหลักๆนะครับก็คือในส่วนของตัว Hiace หลังคาเตี้ย แล้วก็ Venturi ตัวนี้จุดเด่นเขาจะมี สอง ประตูซ้ายขวา แล้วก็ที่นิยมมากที่สุด แล้วก็เหมาะในการทำ camper van มากที่สุดเลยก็คือตัว Commuter ว่าทำไมเขาถึงเหมาะในการทำเป็น camper van เพราะว่ารถรุ่นนี้เขาเกิดมาเป็นรถอเนกประสงค์จะเอาเป็นรถนั่งก็ได้ รถบรรทุกก็ได้ ขนของก็ได้ รถใช้ส่วนตัวก็ได้ แล้วที่สำคัญก็คือในต่างประเทศเนี่ยนำรถรุ่นนี้มาใช้เป็น camper van ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าพื้นที่ใช้สอยด้านในเยอะมากๆนะเพราะว่าความพิเศษของเขาก็คือเป็นรถหน้าตัดแล้วเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ใต้คนขับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ในการใช้สอยเขาจะเยอะมาก เพราะว่าเขาจะตัดในส่วนของฝากระโปรงหน้าออกไป ถ้าหลับตานึกภาพรถรถเก๋งที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยเราก็จะมีฝากระโปรงหน้า ซึ่งเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้า พื้นที่ตรงนั้นแหละครับก็คือเป็นพื้นที่ในการ เสียไปของรถโดยทั่วไป แต่รถกลุ่มนี้ก็คือเขาจะเอาตัวเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดยัดลงไปข้างล่างคนขับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่เราจะใช้ได้เต็มพื้นที่มากๆนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือมีเกียร์ออโต้แล้วก็ขับง่ายสำหรับผู้หญิง คนที่ไม่เคยใช้รถไซส์ใหญ่ แล้วก็คนที่ใช้รถเล็กๆมาแล้วเนี่ยรถตู้จะขับง่ายใกล้เคียงกับรถที่ใช้โดยทั่วไปเลย แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายเลยก็คือใบขับขี่ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคลก็สามารถที่จะใช้มาขับรถตู้ได้ปกติเลยนะครับ เหมือนเป็นรถธรรมดาได้เลย Commuter เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษกว่าตัวอีกสองซีรีส์ที่ กล่าวเมื่อกี้นะครับ ก็คือเขาจะมีหลังคาสูง แล้วก็ยาวแล้วก็กว้างที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ในการใช้สอยเขาจะค่อนข้างเยอะกว่า รถตัว Commuter เนี่ยเวลาใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะ ใส่อุปกรณ์ได้เต็มที่ แล้วก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างดี นะครับ แต่ทีนี้พอเราใส่อุปกรณ์ camper ทั้งหมดเข้าไปแล้วเนี่ยแน่นอนอันดับแรกก็คือน้ำหนักที่ เป็นน้ำหนัก standard ของเขาเพิ่มสูงขึ้นแน่นอน ตัวรถเนี่ยถ้าสังเกต camper van หลายๆคันเนี่ยก็จะมีความเตี้ยลง ท้องรถหรือพื้นรถเนี่ยจะมีความเตี้ยลง บางคันเนี่ยถึงขนาดขับไปไหนมาไหนลำบาก เพราะว่า ข้างล่างจะมีแท้งแล้วก็มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราติดเพิ่มเข้าไปอยู่อีกหลายชิ้นทำให้พื้นพื้นใต้ข้างล่างเนี่ยต่ำ วิธีการก็คือ นำรถเข้ามาปรับแต่งในส่วนของช่วงล่าง ถามว่าจำเป็นแค่ไหนรถที่แต่งไปแล้วทำไมต้องทำช่วงล่าง ช่วงล่างผมให้มองในส่วนของพื้นฐานของบ้านนะครับ รากฐานของบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าบ้านเนี่ยพื้นฐานดี รากฐานดีอยู่อีกสิบปียี่สิบปีก็คืออยู่แล้วสบาย ไม่มีการทรุด แต่ในมุมกลับกันถ้าเกิดพื้นฐานของตัวรถหรือตัวบ้านเนี่ยยังโคลงเคงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขับไปไหนมาไหนเนี่ยเราอาจจะขับไปลำบาก มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัย เพราะว่ารถเขาออกแบบมาให้ใช้งานเป็นอเนกประสงค์ พอเราใส่อุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเยอะขึ้น จุดศูนย์ถ่วง แล้วก็จุด balance ของรถเปลี่ยนไป จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนให้ตรงกับน้ำหนักของแต่ละคันที่เปลี่ยนไปด้วย มันก็เลยจะทำให้มีผลกับระยะยาวแล้วการขับขี่ครับ เราพูดถึงช่วงล่างแล้วหลายคนก็จะคิดถึงว่าอาทางงานช่วงล่างเราก็จะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อ อันดับแรกก็คือล้อก่อนนะครับ ก็คือตัวล้อแล้วก็ยาง อันเนี้ยถ้าเป็นรถแคมปิ้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางใหญ่ล้อใหญ่ ตัวนี้ก็คือแน่นอนเราเพิ่มในส่วนของน้ำหนัก แล้วก็ภาระให้กับตัวดุมล้อแล้วก็ช่วงล่างเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนยางแล้วไม่ทำช่วงล่างเนี่ย อันเนี้ย มีผลระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นในส่วนของการควบคุมรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้ค บางท่านบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไร หาโช้คดีๆสักสี่ต้นก็โอเค ตัวช่วงล่างรถของ ไฮเอ็ดตัวนี้นะครับ เขาจะแตกต่างจากช่วงล่างรถทั่วไป ตรงนี้ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่มีสปริง นะครับ ไม่มีคอยสปริง ใช้เป็นระบบ torsion bar แล้วก็แหนบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงล่างของตัวรถรุ่นนี้เขาจะแยกกันระหว่างตัวชุดสปริงแล้วก็ชุดตัวโช้ค ถ้ารถทั่วไปเนี่ย จะเป็น one unit complete set ก็คือโช้คกับสปริงยางกระแทกอยู่ด้วยกันทั้งชุดเลย เพราะฉะนั้น จับยกใส่ด้วยกันทั้งชุด เขาก็จะเรียกว่าเปลี่ยนโช้ค แต่จริงๆแล้วตัวรถรุ่นนี้โช้คกับระบบรองรับน้ำหนักแยกกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนโช้คแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน torsion bar ยังไม่เปลี่ยนแหนบ หรือยังไม่ได้จัดทรงตัวอื่นเนี่ยทำให้ภาระของการรับโหลดของโช้คเนี่ยมีสูงขึ้น ก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเปลี่ยนโช้ค ควรจะเปลี่ยนด้วยกันทั้งเซตเลยก็คือโช้ค torsion bar แล้วก็ตัวแหนบ เทียมกันก็คือกันโคลงนะครับ เราเล่าให้ฟังก่อนว่าตัว torsion bar คืออะไรนะครับ torsion bar ก็คือเป็นสปริงนี่แหละ แต่เป็นสปริงลักษณะของสปริงแท่ง หลักการทำงานเขาจะเหมือนกับการบิดผ้าเช็ดตัว พอบิดเสร็จปุ๊บเราปล่อยนั่นแหละคือการคลายตัว หน้าที่เขาก็คือจะเป็น torsion bar ตัวนี้เขาจะมีการหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ torsion ก็มาจาก torque เนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะบิดตัว ทีนี้ตัวเนี้ย ลักษณะเดียวกันกับสปริง แต่เดิมๆของรถเนี่ยจะมีลักษณะเล็ก ซึ่งรับน้ำหนักได้ค่อนข้างจำกัด แต่พอเราเพิ่มน้ำหนัก ทำให้ตัว balance ของน้ำหนักเขาเปลี่ยนไป เราจึงมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้น ส่วนรถตัว camper ส่วนใหญ่ที่ทำมาแนะนำให้ใช้เบอร์ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นไป อย่างคันที่ใส่รถที่ร้านใช้เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตัวค่าสปริงแล้วก็ค่าโช้คก็จะพอดี อันนี้เป็นตัว torsion bar ซึ่ง torsion bar เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ็กของเดิมมันก็ยังมันก็ยังดีอยู่ ไม่มีการทรุด torsion bar เนี่ยข้อจำกัดของเขาอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเขาทรุดตัวจะไม่เหมือนสปริง เวลาเขาทรุดตัวนะครับก็คือช่างทั่วไปสามารถที่จะไขเขาเรียกว่าตัวไขเอ่อตัวปรับ torsion bar ให้เขาสูงขึ้นมาได้นะครับแล้วอีกตัวหนึ่ง ที่สำคัญก็คือบางคนบอกว่าตั้งศูนย์ยังไงก็รถก็กินซ้ายกินขวา อันนี้ก็เกิดจาก torsion bar ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าซ้ายขวาเขาไม่เท่ากัน พอซ้ายขวาเขาไม่เท่ากันเนี่ยมันก็เลยทำให้ รถมีอาการแกว่งแล้วก็มีอาการเสียสมดุลได้ วิธีการของเราง่ายๆก็คือเปลี่ยนทั้งคู่เลย เพื่อที่ทำให้ตัวซ้ายขวาเขามีความสมดุลแล้วก็เริ่มสตาร์ทใหม่พร้อมกัน เพราะว่าอย่างหลายท่านซื้อรถมือสองมา เราไม่ทราบว่าลูกค้าเอ่อเจ้าของรถคนเก่าเขาดูแลมายังไง ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนให้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นใหม่ทั้งคู่ เวลาจัดเซตหรือว่าจัด fitment ของตัวรถจัด balance เนี่ยจะทำได้ดีกว่าครับ ทีนี้ด้านหลังก็คือจะเป็นแหนบ ตัวตัวแหนบทำหน้าที่เหมือนกับ torsion bar ด้านหน้าเลยแหนบตัวนี้ก็คือจะเน้นในส่วนของการรับแรงแล้วก็การนั่งที่สบายขึ้น ซึ่งจะแตกต่างกับแหนบที่รับแรงในส่วนของรถบรรทุก รถบรรทุกหรือรถที่ใช้ขน ใช้ขนของใช้ขน สินค้าจะแตกต่างจากรถตู้ตรงที่ว่ารถที่ขนสินค้าอาจจะไม่ต้องแคร์ว่าสินค้าจะมีอาการเมารถหรือเปล่า มีอาการเวียนหัวหรือเปล่า สินค้าจะนั่งสบายหรือเปล่า อันนี้เขาไม่ต้องซีเรียส เพราะนั้นเนี่ยแหนบเนี่ยจะทำให้แข็งเข้าไว้ ให้มันแข็งให้มันตึงเข้าไว้เพื่อให้รับน้ำหนักได้เยอะ แต่กับการรถตู้เนี่ยเราแคร์ถึงการเรื่องรับน้ำหนักเรื่องในส่วนของการนั่งสบาย แล้วก็ลดอาการเวียนหัวที่สำคัญก็คือในส่วนของการคุมรถให้อยู่ อันนี้คือเป็นหน้าที่ของแหนบ torsion bar แล้วก็แหนบมีหน้าที่รับน้ำหนักรถ แต่ส่วนโช้ค ที่เรากำลังจะพูดถึงไม่ได้มีหน้าที่รับน้ำหนักรถ รถตู้สามารถที่จะถอดโช้คสี่ต้น รถสามารถวิ่งได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รถตู้ถอดโช้คสี่ต้นเลย รถวิ่งได้ปกติ แต่มันจะมีอาการกระเด้งกระดอน เพราะฉะนั้นเนี่ย โช้คไม่ได้มีหน้าที่รับน้ำหนัก ส่วนที่รับน้ำหนักของรถตู้จะเป็น torsion bar ที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็แหนบที่อยู่ด้านหลังจะเป็นตัวรับน้ำหนักรถตู้ ส่วนโช้คจะมีหน้าที่หยุดการกระเด้งกระดอน คุมค่า K ของตัวสปริง ทั้งแหนบและ torsion bar ให้อยู่ เพราะฉะนั้นรถจะมีอาการหนึบขึ้น เวลาเราลงคอสะพานถ้าไม่มีโช้คลงมาปุ๊บรถจะกระเด้ง แต่รถยังสามารถวิ่งได้ แต่ถ้าเราใส่โช้คที่เหมาะกับเขา ลงคอสะพานปุ๊บโช้คจะมีหน้าที่ดึงตัวรถให้อยู่ติดกับถนน เพื่อให้เรารู้สึกมั่นคง รู้สึกไม่เวียนหัว เข้าโค้งรู้สึกเข้าได้แม่นยำ อันนี้คือเป็นหน้าที่ของโช้คครับ อันนี้ไม่อิงทฤษฎีนะ เอาความรู้สึกส่วนตัวที่เราใช้รถตู้มาตลอด โช้คแก๊สเนี่ยจะมีการเก็บรอยต่อ เก็บความนวลได้ดีกว่า แล้วก็รถตู้เนี่ยจะเป็นรถที่วิ่งระยะยาว เวลาเราไปเที่ยว camper van ออกแคมป์ เราไม่ไปสามกิโลห้ากิโล เราไปคือหลักสิบหลักร้อยกิโลขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยโช้คแก๊ส จะ ระบายความร้อนได้ดีกว่า ความแม่นยำของน้ำมันที่อยู่ในโช้คแก๊สเนี่ยจะมีค่าค่อนข้างนิ่งกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย โช้คแก๊สในส่วนของตัวรถตู้เลยจะเหมาะในการในการใช้ในรถตู้ได้มากกว่านะครับโช้คน้ำมัน ถามว่าโช้คน้ำมันใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ว่าโช้คน้ำมันเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยวิ่งไประยะหนึ่งเนี่ยค่าความหนืดเขาจะไม่คงที่เหมือนโช้คแก๊ส ก้มลงไปในรถตู้ทุกคันก็จะมีกันโคลงที่จะเห็นเป็นกันโคลงใช่ไหมฮะ เล่าให้ฟังนี้ก่อน กันโคลงที่มีกับรถตู้เนี่ยเขาจะมีเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว ด้านหลังจะไม่มี ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นกันโคลงที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับก็คือกันโคลงเนี่ยถ้าสมมติถอดกันโคลงออกรถสามารถวิ่งได้นะครับแล้ววิ่งได้ปกติด้วย
เหรอดูจอเยอะ
แต่ในมุมของ
ผมก็แสบตาเหมือนกันนะบางทีแว่นตา
การที่วิ่งตรงๆนะ แต่ถ้าคุณหักเลี้ยวหรือมีรอยต่อถนนหรือถนนเอียงไม่เท่ากันเมื่อไหร่เนี่ย สิ่งที่จะรู้สึกอย่างเดียวเลยก็คือพวงมาลัยคุณจะรู้สึกดึงขึ้น การที่ ขับอยู่ปกติดีๆแล้วพวงมาลัยมันดึง นั่นแหละครับก็คือไม่มีตัวกันโคลงเข้ามาเข้ามาจับตรงนี้กันโคลงจะเป็นตัวตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วย safe ในการขับรถทำให้เราขับรถได้ง่ายขึ้น หลักการของเขามีง่ายๆแบบนี้นะครับกันโคลงเวลารถวิ่งปกติเขาจะไม่ทำงาน เขาจะทำงานต่อเมื่อล้อซ้ายกับล้อขวามีความต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งตรงๆเขาไม่ต่างเขาจะไม่ทำงาน เวลาเราตกหลุม เวลาเราเข้าโค้ง สมมติเข้าโค้งขวาล้อด้านขวาจะมีการยกล้อด้านซ้ายจะมีการกด ตรงเนี้ยเขาจะทำงาน เขาจะทำงานก็คือเขาจะจับการเปลี่ยนแปลงระหว่างซ้ายกับขวา แล้วเขาจะทำงานตรงข้ามกัน นี่คือหน้าที่ของกันโคลง ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือทำไม เราต้องเปลี่ยนกันโคลง standard ซึ่งมีอยู่แล้วไปเป็นกันโคลงแต่งแบบนี้ ตัวกันโคลง standard ข้างในเนี่ยคือคือกลวงนะครับเป็น เหล็กท่อนแล้วก็มาดัดขึ้นรูปตัวนี้เขาจะกลวงแต่กันโคลงที่เราใส่เพิ่มขึ้นไปเนี่ยเป็นเหล็กสปริงทั้งท่อนพูดง่ายๆว่าเป็นเหล็กตัน และเป็นเหล็กสปริงทั้งท่อน เอามาขึ้นรูปแล้วก็ใส่เข้าไปในรถผลที่ได้ก็คือ เขาจะรับน้ำหนักในการบิดตัวได้เยอะกว่าอันนี้คือในส่วนของกันโคลงหน้าส่วนของกันโคลงหลังที่เราเพิ่มเข้ามาในส่วนของรถแคมป์เนี่ย ก็คือมาช่วยจับในส่วนของคานแข็งด้านหลัง ให้ balance กับด้านหน้าเพราะว่ากันโคลงถ้าด้านหน้ากับด้านหลัง มีความแข็งหรือว่ามีความ ไม่ balance กันจะเกิดการ oversteer หรือว่า understeer ในการเข้าโค้งนะครับทำให้ มีปัญหาในการขับรถได้เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าหน้ากับหลังเนี่ยควรจะเป็นกันโคลงที่ออกแบบมาคู่กันแล้วก็ค่า วิศวกรเขาคำนวณแล้วเนี่ยเหมาะสมกันนะครับส่วนกันโคลงของ Camper Van พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะติดในลักษณะของ กันโคลงที่หันหน้าเข้ามารับเพลา เพราะว่าส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Camper Van จะมีแทงน้ำอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกันโคลง standard ที่ใส่กับรถตู้เออจะจะหันไปด้านหลังตรงยางอะไหล่ อันนี้จะทำจะใส่ทั่วไปไม่ได้ เราเลยมีกันโคลงพิเศษเฉพาะ camper van โดยเฉพาะที่หันหน้ามารับเพลาเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็จะจะรับน้ำหนักได้ดีกว่าแล้วก็นอนเรียบไปกับตัว แหนบทำให้รับแรงได้ดีกว่าแล้วยังสามารถที่จะปรับได้อีกสามระดับ ซึ่งการปรับกันโคลงสามระดับ มันจะทำให้ตัวองศาของการรับกันโคลงของรถแต่ละคันมีความแตกต่างกันตัวช่างที่ขับลองเทสเขาก็จะได้ปรับให้เข้ากับตัว น้ำหนักรถแล้วก็องศาของความสูงของตัวรถได้ตัวด้านหน้าก็เหมือนกันตัวที่เราใส่เข้าไปใหม่เนี่ยเราก็ปรับได้สองระดับพร้อมตัวปรับองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังช่างที่ จูนอยู่ทุกวันหรือว่าจูนเก่งๆเขาจะทราบว่าเวลาขับออกไปแล้วเนี่ยตัวไหนที่จะต้องปรับให้มันรับกันทำงานเร็วทำงานช้าตัวนี้สามารถที่จะปรับแต่งได้ในส่วนของการโคลงครับ หลายท่านอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า เปลี่ยนโช้คก่อนดีไหมโช้คไม่ได้มีที่ไม่ไม่ได้มีหน้าที่รับน้ำหนักตัวรถเพียงแต่ทำให้ชะลอให้เขา เด้งตัวช้าขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนโช้คที่แข็งขึ้น มันจะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันรู้สึกว่ามันเอารถอยู่ขึ้นแต่อีกไม่นานนะครับเพราะว่าโช้คเขา ทำภาระเกินตัวเขาทำเกินหน้าที่เขาอยู่ สุดท้ายจริงๆก็คือโช้คก็จะมีการ fade หรือมีการพังโช้คแตกหรือว่า ขับไปเมื่อสามเดือนที่แล้วกับตอนนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะนั้นน่ะ คอนเซปต์แรกๆที่อยากให้เปลี่ยนก็คือในส่วนของแหนบแล้วก็ torsion bar ในการรับน้ำหนักตัวรถเพื่อที่จะให้รถมีความ นิ่งแล้วก็รับน้ำหนักตัวเขาได้มากขึ้นพอมันเปลี่ยนตัว torsion bar แล้วเปลี่ยนแหนบแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นโช้คเพราะว่าในเมื่อค่า K เขาเปลี่ยนไปแล้วส่วนที่จะเอา เขาเรียกส่วนที่จะหยุดความเด้งกระดอนของเขาก็คือโช้คนั่นก็คือโช้คแล้วก็ตัว torsion bar เนี่ยอันนี้จะเป็นส่วน ที่ คิดว่าทุกคันน่าจะมีการต้อง แล้วก็กันโคลงหรืออุปกรณ์ส่วนควบส่วนอื่นเนี่ย แล้วแต่ว่าคันไหนมีกำลังเขาเรียกว่ากำลังทรัพย์มากแค่ไหน ส่วนที่จะเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ได้มากแค่ไหนอันนี้ก็คือเป็นส่วนต่อไปที่ที่อยากจะพูดแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญในส่วนของรถที่มีความเตี้ยแล้วอยากจะไปยกสูง อีกตัวหนึ่งที่แนะนำอยากให้เปลี่ยนก็คือตัวปีกนกบน นะครับตัวปีกนกบนของรถ standard เนี่ยจะมี ความเตี้ยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายกขึ้นไปเนี่ย ยกยกได้ครับแต่ตัวมุม camber จะมีการเปลี่ยนหน้าล้อจะไม่จับกับตัวพื้นถนนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้แน่ๆเลยก็คือการ control รถจะ ไม่ค่อยคมแล้วก็มีการดื้อในการเข้าโค้งตัวนี้ก็สำคัญในส่วนของรถที่สูงกว่า standard ขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นส่วนนั้นทั้งนี้ทั้งนั้น ในระบบช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยเขาจะสัมพันธ์กัน เติมทีละอย่างก็ได้ เติมทีละหน่อยก็ได้หรือคันตรงไหนเกาตรงนั้นก็ได้อันนี้คือในส่วนของช่วงล่างแต่ ความปลอดภัยจะเป็นที่หนึ่งครับก็คือทำทุกอย่างเกี่ยวกับช่วงล่างอยากจะให้มองถึงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าเวลาเราไป เที่ยวทั้งที รถตู้เนี่ยมันจะต่างกับรถตัวอื่นตรงที่ว่าเราไปเราไปทั้งครอบครัวเรามีอีกหลายชีวิตข้างหลังที่เราต้องดูแลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าแต่ การใช้งานเลยเอาแค่ว่าไปมีปัญหาอยู่กลางทางเนี่ย เราไม่ได้ไปคนเดียวข้างหลังอีกหลายชีวิตเนี่ย ยังฝากความหวังไว้กับเราเพราะฉะนั้นการทำรถหนึ่งครั้งอยากจะให้ มั่นใจแล้วก็ เลือกในส่วนของอุปกรณ์ที่จะใส่กับรถ camper van ของเราให้มัน มีคุณภาพเพื่อที่จะไปเที่ยวแล้วไม่เสียบรรยากาศแล้วก็ทำให้เราปลอดภัยมีความสุขนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว ถ้าเป็นรถตู้ตัวนี้จะมีหลายหลายรุ่นหลายโมเดลแต่ตัวนี้ที่เลือกใช้ก็คือตัวนี้จะเป็นข้างในเป็น
ครับ
แอล อี ดี
ครับ
แล้วเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็น
ครับ
built-in มาทั้งหมดแบบนี้เลย
ครับ
เราปรับได้ สิบเอ็ด ระดับ
ครับ
ความสูงต่ำปรับได้จากตัวรถเลยสิบเอ็ดระดับ
ครับ อันนี้คือตัวท็อปเลยใช่ไหมนั่นแหละ
นะครับ ยังครับอันนี้อันนี้ยังตัวธรรมดาถ้าตัวท็อปก็จะแพงกว่านี้
อ่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ฮะคู่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ไม่แรงครับหมื่นหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะ
ใช่ครับมันมี
ถ้าใครอยากได้นี่มาจัดได้เลยนะ
ใช่ครับอันนี้อันนี้สั่งตัวนี้มันจะเป็น built built-in built-in มาแบบนี้เลย
อือฮึ
นะครับมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่
ครับ
ที่เป็นแบบต้องเปลี่ยนไส้หลอดเองแต่เนี้ย
ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนไส้หลอดเข้ามาเป็นแบบนี้เลย
อ๋ออือฮึ
ใช่ครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็น
ครับ
ตัดหมอกตัวนี้ก็เปลี่ยนสีได้เป็นสีขาวแล้วก็สีเหลืองได้
ครับ ครับ อืม
สีเหลืองเอาไว้ จริงๆตัวนี้คือวิ่งในเมืองก็จะไม่ได้เหมาะ
ครับ
แต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัด
ครับ
เวลาโพเพเวลาหมอกลงจัดเนี่ยทั้งเราแล้วก็ทั้งรถฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ครับ ครับ
จะเห็นได้ชัดเจน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจำได้ไหมเวลาเราขับรถลุยฝนหรือว่าลุยหมอกเนี่ย
ครับ
เราไม่เห็นฝั่งตรงข้ามกลายเป็นว่าเราไปเลนเขาเขามาเลนเรา
ครับ อืม อืม
เราไม่เห็นแต่เนี้ย
อันตรายฮะ
จะค่อนข้างชัดเจนแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้
ใช่ครับ ครับ
ประจำประจำเลยก็คือขึ้นเขา
ครับ
ไม่มีหมอกนะแต่มันเป็นทางที่เรียกทางสวนเลนทางอับสายตา
อือฮึ อือฮึ ครับ
เขาจะเห็นไฟเราตะคุ่มตะคุ่มวิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นรถสวนจังหวะที่รถสวนเนี่ยเราก็จะชะลอกันได้ในส่วนของมุมอับมุมโค้ง
อือฮึ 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 อ๋อ ครับครับ
ใช่
อ่ะไป
ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับก็ สามารถที่จะดูรถได้รอบคันดูมุมซ้ายมุมขวา ได้ได้ทั้งหมดอันนี้คือมุมด้านหน้า
อืม ครับ อือฮึ
มุมมุมด้านด้านหลัง
กล้องเราติดไว้ตรงไหนบ้างอะไอไอตัวกล้องอะ
ห้าจุดรอบคันเลยครับใช่ครับอันนี้อันนี้ก็คือสามารถที่จะดูดูซ้ายขวาตรงนี้ได้ทั้งหมด
ตามมุมอะ อ๋อ
ใช่จำเป็นไหมสำหรับรถใหญ่อันนี้แล้วแต่คน
ครับ
คนถนัดแต่ตัวผมเองก็คืออย่างล้อเนี่ยอันนี้คือล้อ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะมองเห็นเลยว่าล้อเขามีการหมุนอยู่ตรงไหน
อ๋อเอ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 อ
ใช่ครับอารมณ์ประมาณนี้ก็เป็น
ใช่ ครับ แล้วตัวกล้องมันอยู่ตรงไหนบ้างอะพี่มันไม่เห็นกล้องเลยนะที่เดินเดินรอบรอบคันเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว พาไปดูแต่ละจุดนะ
<laughs> เออแล้วเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตัวนี้กล้องกล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยที่ที่ร้านเราก็มีใช่ไหม
ก็มีครับ
มีรับติดด้วยใช่ไหมถ้าใครอยากได้ก็มาติดเฉพาะกล้องก็ได้
ใช่ใช่ครับ เอ่อผมผมจะเน้นในส่วนของรถที่เข้าเข้ามาจอดหลายวันดีกว่า
อ่าฮะ
ถ้าจริงๆตัวกล้องหรือว่าตัวอุปกรณ์พวกนี้จริงๆเอาตรงก็คือร้านเครื่องเสียงได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้ setting ให้มัน match matching กับตัวอื่นแล้วก็บางคนซีเรียสในส่วนของการเดินสายไฟ
ครับ
ในการเก็บงานสำหรับรถบ้านคือ
ครับ
ถ้ารถบ้านที่ทำมาจบแล้วเคลียร์มาแล้วเนี่ย
ครับ
ช่างเก่าก็ทำมาดีแล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการแกะหรือการเดินสายไฟเนี่ยเราต้องไม่ไปกระทบกับช่างช่างช่างท่านก่อนอันนั้นก็อาจจะเข้าเข้าเข้ามาที่เราเพราะเราทำเฉพาะรถตู้อย่างเดียว
ครับ ครับ อ๋อ โอ
ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายวาเลนติอันนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น อันนี้เราเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ วาเลนติเลยใช่ไหม
วาเลนติ Japan ครับ
โอ้โห
ทีนี้ต่างจากเดิมยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูของเดิมนะครับของเดิมวันนี้
ครับ อ่าอ่านี่ นี่ของที่
นี่ของเดิมติดรถเลยใช่ครับ
original เลยครับ
สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นหลอดไส้
อ่า
หลอดไส้ธรรมดา
ครับ
ทีนี้ มันนวัตกรรมตัวนี้มันไป แอล อี ดี ละ
ครับ
อันนี้พอเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี
ครับ
จากรถเชิงพาณิชย์ธรรมดากลายเป็นรถพรีเมียมเลย
ครับ อือฮึ
ก็คือเปลี่ยนไฟท้ายก็คือพรีเมียมเลย เพราะว่าเขาเกิดมาด้วยด้วยเป็นตัวหลอดไส้ แต่เนี้ยเราเปลี่ยนทั้งโคมนะ
อืม ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะหลอดเป็นแอล
ครับ
อี ดี เป็นยี่ห้อวาเลนตินี่แบรนด์ Japan
แล้วไฟเลี้ยวก็วิ่งอย่างนี้เลยใช่ไหม
วิ่งวิ่งอย่างนี้เลยครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรฮะข้างล่างเป็นอะไร
เอ่อเป็นไฟถอยหลังครับ
ถอยหลังใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ แล้วก็สว่างกว่า standard
อ๋อ
อันนี้ส่วนของไฟท้ายก็คือ
อือฮึ
ไฟท้าย จำเป็นสำหรับรถตู้ไหม ก็คือมองเห็นในระยะระยะไกลได้
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือไฟท้ายเป็นอะไรที่คนขับตามหลังเนี่ย มองเห็นรถเราตลอด
ครับ
ไฟหน้ายังเห็นแวบเดียวนะ
ครับ
ขับสวนกันแวบเดียวแต่ไฟท้ายเนี่ยเผลอๆขับตามมันไปเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นเป็นชั่วโมง
อือฮึ อืมอือฮึ
มันจะเห็นเลยว่าเออคันข้างหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนไฟท้าย
เสน่ห์ของไฟท้ายดังนั้นไฟท้ายนี่คือจุดโฆษณาของเราเลย
ใช่ครับ ของรถตู้เลย
เออฮะ
รถตู้เนี่ยจะดูว่าคันนี้แต่งสวยไม่สวยดูที่ไฟท้ายได้เลย
อ๋อ
ถ้าคันนี้ไฟท้ายแต่งอย่างอื่นไม่มีทางที่จะเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าดูว่าไฟท้ายแต่งคุณดูเตรียมตัวอยู่ดูอย่างอื่นได้เลย
ครับครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้า ชอบในส่วนของตัวไฟท้ายก็คือ ทักทายมาที่เรา
ตัวนี้คู่เท่าไหร่คู่เท่าไหร่คู่เท่าไหร่
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเอ่อ สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้านะ
ใช่ครับ
โอเคตัวท็อปเลยเนาะ ท็อปป่ะยังไม่ท็อปอีก
ยังท็อป ยังไม่ท็อปครับ
โอ้โห
ท็อปก็จะมีแพงกว่านี้
อ๋อฮะอ่าฮะอ่าดึงดึงเก๊ะให้ดูหน่อยได้ไหมฮะนาราว่ารถคันนี้มีเก๊ะอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็จะมีตัวนี้
อ่าตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็น
วางของนะ
วางของใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ที่
แล้วก็
ชอบเลยก็คือตัวนี้เขาก็จะเปิดลองนี้ปุ๊บแล้วก็มีซิงค์ล้าง
อ่าฮะ อ่า ครับตัวนี้อ่างล้างอ่างล้างมือนะฮะ
อ่างล้างมือใช่ครับ
แล้ว แล้วตัวนี้ดึงออกมาเป็นอะไรฮะที่ก็ทำที่ดึงไว้ให้เนี่ยฮะตัว
ที่ดึงไว้เป็นตัว service ด้านล่างใช่ครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ๋อโอเคโอเคไม่มีอะไร
เป็น service ด้านล่าง
ครับโอเคนี่เก็บของนะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
soft close ทั้งหมด
อ่า ครับก็คือใส่ของใส่อะไรทั่วๆไปนะฮะเป็นเป็นเก๊ะทั้งหมดเลยนะครับอืม
ใช่ครับใส่ของลงไปใช่แล้วก็ตัวนี้ก็คือปิดลงมา
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น ส่วนใหญ่ที่จะ แนะนำ
ครับ
ลูกค้าที่จะใส่ก็คือตัวนี้
ครับครับนี่มีคืออะไรฮะ
ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะ อันนี้
เป็นแผงสแตนเลสเลยเหรอ
อันนี้คือ สแตนเลสครับ
อ๋อ
ตัวนี้คือสแตนเลสแต่เคลือบด้วยเทฟลอน
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเอาปากกาเอาประแจมาขีดข่วนตัวนี้คือจะไม่เป็นรอย
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ ต่างจาก ปกติที่ เราใช้กันก็คือเป็นเป็นพลาสติก
ครับ
แต่ตัวนี้คือสแตนเลสแล้วเคลือบด้วยเทฟลอนอีกทีหนึ่ง
อือฮึ อือฮึอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะมีความแข็งแล้วก็
ครับ
กันรอยได้ดีแล้วเข้ารูปใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็
สวยงาม
เหมาะ อันนี้ขึ้นเหยียบได้ผู้ใหญ่เด็กขึ้นขึ้นเหยียบตรงนี้ได้เลย
อ่าฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่ากันถลอกหรือปะ
อ่ากันรอยท้ายครับตัวนี้คือ
กันรอยใช่ไหมกันรอยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ texture ที่เขาเป็นอย่างนี้ มันจะมีสองแบบแบบโครเมียมก็ได้หรือเป็นแบบตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
ที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราเหยียบเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันจะมีความสากอยู่
อือฮึ ครับครับ
เราจะไม่ค่อยลื่น
อือฮะ
ใช่ครับเพราะเวลาปีน แหมบางทีเราก็ไม่อยากจะเดินอ้อมไปทางนู้น
ครับ
เราก็เหยียบตรงนี้ขึ้นมาได้เลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อย่างอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นโช้คฝาท้าย
ครับครับ
ตัวนี้สูงกว่า standard
อ่าฮะ
ถ้าใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็จะรู้ว่าปกติเขาจะเปิดงุ้มมาประมาณนี้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่เนี้ยเปิดเกือบเก้าสิบองศาเลย
โอ้
เพราะว่า
บานก็จะเชิดขึ้นเลยนะเอออืม
ใช่ครับบานเชิดขึ้นเพราะว่า เวลาเราไปแคมปิ้งหรือว่าเราเราไป
อืม
ตามที่จอดต่างๆเนี่ยเราอยากได้ทัศนวิสัยที่มันกว้างแล้วก็ให้มัน
ครับ ครับใช่
flow ก็จะเปิดกว้างหน่อยแต่
ใช่ อืม
มันก็จะสูงหน่อย นะครับ
<laughs> เวลาปิดนี่ต้องกระโดดเลยนะเออ
อ่าสำหรับคนเกิดหน้าแล้งเหมือนผมนี่มันก็จะต้องกระโดดนิดนึงแต่ก็
<laughs> โอเค
นานๆเปิดทีหรือว่าตอนที่เปิดเราก็จะมี
ครับ อือฮึ
อ่า เก้าอี้หรือว่าเนี่ยกระโดดปิดอย่างนี้ได้
อ่าเออเออครับ
ประมาณนี้
โอเค
โอเค
นะก็คร่าวๆทั่วๆไปนะครับ นะ แต่รถคันนี้คืออุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปนี้มีแต่ดีๆอย่างนั้นเลยนะฮะ
อันนี้ก็ตัวที่เลือกมาก็คือวิวตรงนี้มันจะแต่ถ้าอยากทำธุระส่วนตัวก็จะมีตัวปิด
อ่าฮะ ครับ
เป็นตัวทุบปิดปุ๊บก็ข้างในก็จะมอง
อ่าฮะ ข้างบนก็เป็นแหลกหลังคานะฮะมีโซลาร์เซลล์ด้วยแผงหนึ่งนะครับแล้วก็มีแอร์นะฮะแอร์ไดเออร์ไฮเออร์นะครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เย็นจัดประหยัดบอกนะ
ข้างหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะ
ครับ
เปลี่ยนเบาะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเบาะตัว ตัวเดิมแล้วก็หุ้มใหม่สาเหตุที่เปลี่ยนเบาะเพราะว่าเบาะ
โครงเดิมใช่ไหมฮะ
โครงเดิมครับมันจะมีรุ่นโครงเดิมแบบนี้กับรุ่นตัวนำเข้า
แต่หุ้ม อือฮึ
ถ้าเป็นตัวนู้นจะนั่งสบายมาก
ครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นโครงเดิม
อือฮึ
ก็ประหยัดหน่อยแต่ว่าประเด็นก็คือที่ผมเลือกเป็นเบาะหนังเพราะว่า
ครับ ครับ
มันเช็ดดูแลง่ายแต่ถ้ามันเป็นเบาะเดิมเอ่อแล้วเป็นฟองน้ำเดิมเนี่ยเวลานั่งไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเริ่มเมื่อย
อือฮึ ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือเขาจะโอบกระชับได้ค่อนข้างดีก็ตรงกลางเนี่ยอันนี้คือสั่งทำพิเศษ
ครับ
เดิมเนี่ยถ้าใครใช้ คอมพิวเตอร์รุ่นนี้อยู่
ครับ
เราจะเท้ามือแบบนี้ไม่ได้
อ่าใช่ครับ
แต่เนี้ยเราสั่งมากว้างพิเศษ
ยกสูงขึ้นเหรอหรือว่ากว้างขึ้น
กว้างขึ้นครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้ามี ลูกชายผมก็จะมีลูกชาย
ครับ ครับ
เขาจะนั่งได้เต็มเต็มพื้นที่
อ๋อเออใช่
แต่เดิมเนี่ยของเขาจะมีแค่นี้นั่งได้ไม่เต็มก้น
อืมใช่ ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเขาจะขยับมาตรงนี้ได้เพราะนั้นตัวนี้สามารถที่เอนได้อีก
อืม
เอนให้เขา
อ่า
พิงไปด้านหลังได้อีก
สบายขึ้นนะ
ซึ่งเดิมๆเขาจะแค่ตั้งฉากเฉยๆ
อ่า
ใช่ครับก็ ทำมาใช้ ใช้เองแล้วก็ อันไหนที่ดีก็ มีขายอันไหนไม่ดีก็ไม่ไม่เอามาเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือจะเป็นนี้แล้วคันนี้ก็คือจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบ
ครับ โอเค